ถอยถอย ถอยถอย
ก็
โอเค พี่ลองเลยลองตรงที่อันดำๆน่ะ เห็นไหม
แต่มันออกนี่ก็ต้องมาวางนี่เลยถูกไหมพี่
ใช่ใช่ใช่พี่วางนั้นเลย ข้างหน้าก็เหมือนกัน
อืม
ว่าไม่มีเต้าเลย
อืมอันนี้ก็ใส่เนี่ยอย่างเงี้ย
เต้าไม่ตรงว่ะ
ฮะ
เต้าไม่ตรงมันลงมาอยู่ถาดนี่
ก็ต้องวางถาดอะระยะมันยาวกว่า
เออ
อันไหนป๋า วางไหน
มันเต้ามันเกินมาตรงนี้
ไม่อันนี้มันวางได้
วางได้เหรอ
ใช่อันนี้แหละเขาให้มาวาง
อ๋อก็วางได้กาย
ก็นี่ก็วางไปแล้วเนี่ยไม่แต่
ใช่
วางได้ใช่ไหม
มันขึ้นไม่ได้มันโดนกาบข้างอ่ะ
ใช่วางได้
เจอ
เอาขึ้นหน่อยป่ะพี่กา
มันโดนกาบข้างอ่ะ
จะโดนกาบข้างมัน
ที่รถแต่ละรุ่นพี่แจ้งข้อระวังของแต่ละอันให้ผม
ไอ้ยางตัวนี้มี
มันต่ำไหม
ยางนี่มันต่ำไป มันโดนยางแล้ว
มันไม่มี ตัวบนอีกทีนึงสั้นกว่า
เดี๋ยวผมเอาขึ้นเลยนะป๋า
มันปรับพับได้ ลองยาง
ประมาณนี้ได้อยู่มั้ง
เวลาฉีดล้างใต้
ได้ไหม
ได้
ท้องก็ต้องก้มๆมาหน่อย
ไม่เดี๋ยวให้เขาติดกระจกข้างบนเอา ติดกระจกข้างหน้านู้น
ให้มองเข้ามาเห็นน่ะ
ฉีกคนนี้
ความเร็วพอดีนะมั้ง
ได้ไปโอเคแล้ว
อ๋อเนาะเพราะว่ารถกันนี่ว่า
ไม่ เร็วไปไม่ช้าไปแต่ถ้าถาดเปล่าก็จะยืนทั้งวันอยู่นะ
เออ
สู้เลย
เอาพี่ลองกดดูเลย กดขึ้นกดลงดูเลยครับผม
ที่เก่ามันเป็นขึ้นที่ว่า
ถ่ายรูปให้เขายัง
ตอนมันไม่ตัดกันมันจะมีได้เลยครับหน้าเหมือนตัวนู้นอ่ะ
ถ่ายตัวนี้เล่นที่เขาใช้เนี่ยเรายก
อันนี้มันเป็นขาแบบนี้เป็นเสา แยกอยู่แล้ว
เอายางเอายาง